จัดมาให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI H-1 7 ที่นั่งในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ มี cruise control นะคะ ตรงนี้จะมีแต่เฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วก็รถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 142,771 กิโล ด้านหลังนะคะ ประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 บานนะคะ ประตูตัวนี้นะคะ ติดเดิมมาจากโรงงานมาจากศูนย์เลยนะคะ จัดมาให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI H-1 7 ที่นั่งในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ กับคันนี้เลย HYUNDAI H-1 2.5 Deluxe ปี 2017 ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นกระจังหน้าตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะ มีกล้อง 360 องศาแบบนี้นะคะ รถปี 2017 นะคะ โคมไฟหน้านะคะ ดวงใสๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านในเป็นฮาโลเจนนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอก ส่วนด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เป็นยางมิชลินนะคะ คันนี้จะได้สีดำทั้งคันค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นท็อปจะต้องมีกล้อง 360 แบบ 360 องศาแบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างคันนี้นะคะ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะคะ โลโก้ที่เขียนว่า Deluxe แบบนี้นะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังตำแหน่งนี้ พอเปิดฝาท้ายเข้ามานะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังจะเป็นเบาะนั่ง 2 แถว คันนี้จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลย มีกล้องบันทึกด้านหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ส่วนภายในค่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในมาดูฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่แผงประตูนะคะ คันนี้ภายในจะได้เป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ กระจกบานคนขับเป็นออโต้แบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเปิดพับ ไฟฟ้า ตรงนี้นะคะเป็นตำแหน่งเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ซอกประตูนะคะรถไม่มี ถอดน็อตไม่มีขยับเลย นะคะ แล้วก็ทางด้านตรงนี้นะคะ เป็น control ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction มี cruise control นะคะ ตรงนี้จะมีแต่เฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วก็รถปี 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 142,771 กิโลนะคะ มาดูทางด้านเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ จอนะคะ เป็นจอ touch screen แบบนี้ จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ มีระบบนำทาง มีระบบนำทางแบบนี้ แล้วก็ จะเป็น Smart View ค่ะ เป็นกล้อง 360 องศานะคะ เราสามารถดูรอบๆคันได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลนะคะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ คันนี้รถสวยประวัติดีนะคะ book service มีมาให้พร้อม แล้วก็ทางด้านเบาะกันบ้างนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะธรรมดาคู่หน้านะคะ แล้วก็หัวหมอนนะคะของตัวเบาะนะคะ จะเป็นแบบมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้จะได้เฉพาะในรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้คนขับนะคะ ก็จะมีที่วางแขนแบบนี้นะคะ ส่วนที่นั่งน้อยๆตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถใช้วางแก้วได้แบบนี้เลย นะคะ เปิดปิดแบบนี้ แล้วก็มาดูสภาพเบาะกันนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่แตกลายงานเนาะนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านบนนะคะ ทางด้านบนไม่มีรอยขูดขีดรอยดำนะ แล้วก็ที่บังแดดนะคะ มีไฟมีกระจกมาให้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ใส่ของ นะคะ ไฟฟืนติดหมดทุกดวงนะคะ รถสวยสภาพดีเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง2บานนะคะ ประตูตัวนี้นะคะ ติดเดิมมาจากโรงงานมาจากศูนย์เลยนะคะ มาตั้งแต่แรกตั้งแต่เดิมเลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ มีการติดตั้งเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะ VIP คู่หน้า ปรับเอนนอนนะคะ ไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะ ปรับนอนยาวไว้ได้เลย นะคะ สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ VIP สุดๆแล้วก็ส่วน ด้านในนะคะ ด้านในจอ ตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบออโต้นะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ รุ่น Elite ไม่มีนะคะ จอที่เป็นออโต้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟตรงนี้นะคะ ก็จะปรับ ได้หลายหลายสีเลย นะคะ อันนี้ก็จะมีแต่เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่นรองท็อปจะไม่มี นะ แต่เปิดปิดไฟได้อย่างเดียวนะคะ ปรับสีปรับอะไรไม่ได้ แล้วก็คันนี้นะคะมาดูสภาพภายในโดยรวมนะคะรถสวยนะคะ ความสะอาดนี่ให้เต็ม 10 เลยนะคะ แล้วก็ส่วนม่านนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เอาไปเติมน้ำมันวิ่งได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูห้องเครื่องมาดูที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะคะ ดูได้เลยนะคะ การทำงานนะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ 2,500 ซีซี 175 แรงม้านะคะ ความประหยัดน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นเครื่องดีเซล คันนี้นะคะ HYUNDAI H1 2.5 Deluxe นะคะ ภายในเป็น 7 ที่นั่ง รถปี 2017 นะคะ คันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ เราขายกันเพียงแค่ 838,000 บาทเท่านั้นค่ะ 838,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีรับไปเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้น 0% ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ หรือว่าสแกน QR code ง่ายๆด้านล่างเลยนะคะ พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อยากดูประวัติตัวรถตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ โทรหาปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ หรือลูกค้าท่านใดจะมาดูรถตัวจริงนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ 11 2 ออโต้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลธนบุรี 2 นะคะ หรือตรงข้ามตลาดธนบุรีนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ มีฮุนไดให้ท่านเลือกมากกว่า 20 คันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ